Happy New Year BLOXTH ฉลองด้วยการ flash sale ลดราคามินิเกมลุ้นรับ unit แบบคุ้มๆสำหรับใครที่สนใจนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะอยู่ในแบบเอ่อเขาเรียกอะไร Toilet Tower Defense นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็มาเจอนะฮะตัวใหม่นะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคนดูดีนะฮะโอกาสได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ max นะครับผมหรือสักอย่างนะฮะอ่านไปก็ต้องไว้ก็วิธีทำเพลงนะฮะก็เนี่ยโอกาสไหนวะอ๋อมันมีมิ mythic chest นะฮะอู้ นี่โอกาสได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะ boost ด้วยอ่า luck อีกนะครับผมนะเรามาดูดีกว่าว่าผมจะหมดเงินไปเท่าไหร่นะสำหรับคลิปนี้งบผมก็มี สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับผมนะแบบเยอะๆเลยทีเดียวนะ สี่แสนเจ็ดหมื่น ไม่ออกเลยผมผมเลิกเล่นนะผมบอกไปเลยเกมนี้ <laughs> โอเคฮะ โอเคฮะกด luck เสร็จแล้วนะครับผมนะไป let's go สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะ ไป เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยคลิกเดียวได้เลยมาแล้วเหี้ยเฮ้ยไอ้คลิกเดียวมาเลยวะทุกคนเหี้ย เฮ้ย เหี้ยไหนวะ อุ้ยนี่ฮะ โอเคครับเรามาดูกันดีกว่านะครับผมเนี่ย damage นะครับอยู่ที่พันห้าถึงเจ็ดพันห้านะครับเท่าที่ผมดูมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะแต่มันจะมี slow วิ่ง slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ เฮ้ย เชี่ยถ้ามัน slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือโคตรดีเลยนะทุกคนแล้วก็ระยะ สิบสองถึงหกสิบ นะ cooldown สองถึงยี่เออถึง ศูนย์จุดยี่ห้า นะครับผมนั้นแล้วก็ ดี พี เอส เจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สามหมื่น นะครับผมนะอันนี้เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกันดูนะครับผมนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะอันนี้ผมจะเอาตัว ตัวนี้ออกก่อนก็แล้วกันฮะแล้วก็ตัวนี้ใส่มาแทนโอเคเดี๋ยวลองเล่นกันดีกว่านะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับตัวนี้ ระดับ hard ไปเลยปะ เฮ้ยค่าวางแค่สองร้อยห้าสิบเองเหรอเฮ้ยถูกจังอะ <laughs> ค่าวางถูกเกิน มันจะโหดไหมเนี่ยผมว่า ผมว่าน่าจะไม่โหดว่ะดูจากสภาพแล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะลองวางดูนะครับตัวแรกนะครับผมเนี่ย สองร้อยห้าสิบค่อนข้างที่จะแบบค่อนกระจอกเลย <laughs> โอเคโอ้เป็นการตี อ๋อตีแบบนี้ฮะโอ้โหโคตรทั้งที่จะช้ามากๆเลยนะทุกคนผมไม่แน่ใจว่าตัวมันเอามาทำอะไรวะเอามาน่าจะเอามา slow ปะ หรือ slow เนี่ยเห็นปะ slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะน่าจะเป็นตัว slow มากกว่านะฮะตัวนี้เดี๋ยวต้องรอดูฮะว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมวาง Green Laser ไว้ตรงนู้นนะ Green Laser มัน slow เท่าไหร่นะถ้า slow ไปเอามันไม่บอกเหรอ Green Laser up up ครับ โอเคเรามาดูขั้นสองกันดีกว่านะเอาโดนหลับเลยเฮียเอา โอเคขั้นสองนะครับผมนะป้าบนะเพิ่มระยะอุ้ยมีเขตสีเหลืองคืออะไรเอา damage ขึ้นเป็นพันห้าเลยเฮียอุ้ยอะไรเนี่ย <laughs> อุ้ย ทำไปเล่น damage ขึ้นเป็นพันห้าเลยทุกคน โอ้ย แล้วก็ค่อนข้างที่จะเร็วด้วยนะเอามันมีปืนเหรอมันยิงปืนเหรอทุกคน ใช่ปะ อีกข้างหนึ่งมันเป็นอะไรวะ เป็นอะไรสักอย่างอะไม่รู้อะปืนปะ เฮ้ยเฮียทำไปเล่นไป ได้อยู่นะ ขั้นต่อไปนะใช้เงินอัพนะหนึ่งพันนะครับผมนะโอเค โอเคเดี๋ยวผมจะลองอัพดูนะครับอัพป้าบนะครับผมนะฮะก็เพิ่มแค่ระยะนะครับผมนะแล้วก็ แค่นั้นเองเพิ่มแค่ระยะเออไม่ไม่มีอะไรเพิ่มเลย ขั้นต่อไปนะใช้เงินสี่พันนะครับผมนะอันนี้ เฮ้ยมัน slow อยู่นะทุกคนเอ้าเฮียหลับเลย เอ้า อ๋อตัวหลับ แม่งผมไม่ชอบเลยตัวหลับแม่งเนี่ยเห็นปะมัน slow อยู่นะดูดิ slow โคตรเยอะเลยเอ้ยตัวเอ้ยตัวค่อนข้างที่จะดีนะ damage เยอะด้วยนะเฮ้ยเอาละกูเฮ้ยตัวมันดีอยู่ทุกคนผมชอบนะ คือตัวถ้าแบบเข้ามาระยะระยะแบบวงสีขาวมัน slow แบบหนักมากอะ ดูดิ เออโคตรดี อัพก่อนอัพ เนี่ยดูดิโคตร slow อ่ะ อืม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 อุ้ย damage เขาหน้านี่เยอะด้วยนี่ไม่ใช่เล่นนะทุกคนดูดิ อุ้ยตัวโหดเลย เนี่ย slow จัด โอเคเดี๋ยวผมจะลองอัพนะครับผมนะเงิน สี่พัน นะครับผมนะป้าบเขาให้นะเพิ่ม damage แทนนะเอ้ยกลายเป็นบินแล้ว อุ้ยระยะโคตรกว้างแล้วดูมัน slow ดิ เฮีย damage ขึ้นเป็น สามพันสามร้อย นะฮะทุกคน อัพตัวตังก่อน ผมว่าตัวเดียวเผลอๆอาจจะไหวนะตัวนี้ดูดิคือแบบมันรัวจัดอ่ะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าไปเรื่อยๆว่ามันจะตันเท่าไหร่ เนี่ยดูดิมันตัวเดียวเอาอยู่อ่ะทุกคนดูดิ อุ้ยสุดโหด ดูดิ โอ้ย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 ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวผมย้ำนะครับในอีกสองพันอีกพันหนึ่ง ดูดิโอเคอัพปั้มนะครับนะ damage เป็นเจ็ดพันห้านะครับผมนะดูดิ อุ้ยใช้ได้อยู่ทุกคนอุ้ยมีเลเซอร์ด้วยเฮีย อุ้ยสุดโหดโอ้อะไรมีขอบสีเหลืองคืออะไรสีส้มคืออะไรเลเซอร์เหรอ โอ้เลเซอร์เลยอะไกลจัดอะทุกคนดูดิ เฮียตัวมันอย่างดีทุกคน เดี๋ยวผมจะวางไอ้ดีเจไว้ข้างๆนะดูว่า damage จะขึ้นเท่าไหร่เนาะ ปับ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  damage เพิ่มขึ้นเป็น เก้าพันสาม นะครับผมนะจาก เจ็ดพัน ป่ะนะฮะหรือเปล่าวะผมลืม อุ้ยโคตรแรงทุกคน ไหวเปล่าตัวเดียวผมว่าตัวเดียวนี่น่าจะยังลำบากนะตัวเดียวเพราะมัน damage แบบ เดี่ยวอะถ้ามัน damage หมู่นี่น่าจะไหวอยู่ เฮ้ยตัวดีเลยเนี่ยทุกคน ผมแนะนำนะให้สุ่มหามาเล่นนะตัวนี้โคตรดีอะ กีเลเซอร์มัน slow แบบมัน slow เท่าอันนี้ปะ ดูดิอันนี้มัน slow จัดเลยดูดิ ดูดิ แทบไม่เดินอะ ดูนี้ อันนี้ พอๆกันปะวะอันไหน slow กว่ากันนะทุกคน น่าจะพอๆกันว่า slow เท่ากันเลยปะ อืมน่า slow เท่ากัน หรือเปล่า โอ้ยโคตรโหดอะ นี่กีเลเซอร์ slow ดูดิน่าจะ slow พอๆกันแหละผมว่า อุ้ยสุดโหดเลยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่ามันจะไปได้กี่ wave นะวางแค่ตัวเดียวนะครับผมในนี้ ผมว่าไปได้ไม่ไกลหรอกผมว่านะเพราะมันมัน damage เดียวอ่ะขายทิ้งก่อนตัวนี้ มาดูกัน โอ้ยดูดิ อุ้ย slow จัด slow จัด เรียบร้อยหมด โอ้ยไอตัวนี้มาแล้ว แสนหนึ่งแป๊บเดียวหาย เฮ้ยมันตัวโหดอยู่เลยผมว่ามันใช้เงินวางค่อนข้างจะถูกนะเอาจริงปะ ดูดิ โอ้ย นี่ฮะ หมดเกลี้ยงเดี๋ยวดูนะว่ามันจะพาผมไปถึงกี่ wave ฮะ เอ้ยไหวเปล่าหลุดเปล่า หลุดเปล่า เฮ้ยไหวเปล่า ผมว่าโดนตัวหลับนี่น่าจะ ยากนะตัวนี้ ดูดิ เดี๋ยวผมวางไกลๆก่อนนะทุกคนวางเผื่อกันตัวหลับด้วย ปับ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 โอเคเดี๋ยวผมขายตัวนี้ กันโดนตัวหลับฮะ โอเค ตอนนี้พาพามาได้อ่าสามสิบเวฟแล้วฮะทุกคน โอ้ยเหี้ยไหลยาวๆไปยาวๆ ไอ้เส้นขาวนี่ slow ใช่ไหมโอเคเส้นขาว slow ฮะ ดูดิผมชอบมากเลยตัวแม่งดีนะทุกคนระยะแม่งไกลจัดเลยดูดิแล้ว slow แบบโคตรไกลอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมลองเอา green ดิ green ดูดิ green แบบแค่นิดเดียวเองอ่ะ เอ้ยหรือพอๆกับ green เลยวะพอๆกับ green เลยปะ ระยะ slow มันอ่ะ ไม่นะผมว่าไอตัวนี้กว้างกว่านิดนึง เฮ้ยได้เจ๊งแล้วทุกคนไม่น่าไหวว่ะผมว่านะ มาได้แค่สามสิบสาม wave ฮะ ดูดิ โอ้ยโอ้ยไหวเปล่าไหวเปล่าเอ้ยทำไมตัวนี้ค้างอ่ะ เอ้า เน็ตผมเหรอ อ๋อตกใจเฮียก็นึกว่าเน็ตหลุดละ เอ้ยไม่น่าไหวละตรงนี้เยอะจัดอะทุกคนดูดิ ไม่น่าไหวแล้วตรงนี้ ไม่เยอะจัด เรียบร้อยไม่น่าไหวไม่ไหวฮะ มาได้สามสิบเจ็ดเวฟนะฮะทุกคน เนี่ยปะอีกนิดเดียวก็จะ เลยเขตละดูดิ โอ้ยไม่ไหวโอ้เรียบร้อย ลาก่อน โอเคครับก็ว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นตัวดีอีกตัวหนึ่งเลยนะทุกคนดูดิ มาได้ถึงสามสิบกว่า wave เลยทุกคนเกือบสี่สิบ wave อะตัวเดียว เฮ้ยเผลอไหวอะนี่ เฮ้ย ยื้อได้อีก ไม่จบคลิปง่ายๆโทษที เฮ้ยไม่จบคลิปง่ายๆว่ะ จบละ เฮ้ยไม่จบง่ายๆไม่จบง่ายๆเฮ้ยลุ้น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 เฮ้ยไม่จบง่ายผมบอกเลย เออได้จบแล้วตัวนี้เป็นแสนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย <laughs> จบคลิปฮะ โอเคบายผม